อยากทำ Pico ให้มิจิขาวใสต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง คล้ายๆกันเลยกับหน้านั่นแหละจริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรเลยค่ะ ขอแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง การทำ Pico นะคะ มันก็คือเรื่องของการทำเลเซอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการระคายเคืองผิวของในตำแหน่งที่เราทำเลเซอร์ สิ่งที่ต้องเตรียมมาแน่ๆที่มันแตกต่างนิดหน่อยเท่านั้นเองคือ 1 การเตรียมพื้นที่แล้วกันหมอใช้คำว่าการเตรียมพื้นที่ ตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยก็พยายามเคลียร์ให้ขนของน้องเราเนี่ยมันไม่รกรุงรังมากเกินไปนะคะ ถ้าเลือกวิธีได้ก็อาจทำวิธีกำจัดขนแบบที่ให้มัน soft กับผิวหนังของเรานะคะ ไม่ใช้วิธีที่มันแบบระคายเคืองผิวมากนักนะคะ เพราะว่าการทำอะไรก็ตามที่ระคายเคืองผิวเนี่ยอาจจะต้องเว้นช่วงมาทำ Pico นิดนึงเนาะเพราะว่าระคายเคืองแล้วมาเจอเลเซอร์อีกก็จะยิ่งระคายมากเข้าไปอีก นอกจากนั้นนะคะก็คือเรื่องของบริเวณนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้พวกสารที่แบบกัดสีผิวต่างๆ ที่มันระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นการกัดสีหรือการใช้ครีมบำรุงที่เราคิดว่าเป็นการบำรุงที่จะช่วยไปลดเม็ดสีละกันเพราะโดยส่วนมากมันจะคือการมีความเป็นกรดเล็กๆของผลิตภัณฑ์เพื่อให้เม็ดสีมันจางลงพวกนี้ค่ะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มเรื่องของการระคายเคืองหลังทำเลเซอร์ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำ Pico นะคะ ให้น้องมิจิของเราขาวใส เตรียมตัวมาแค่นี้เองค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวให้น้องๆที่คลินิกมาดูแลให้นะคะ